เริ่มแล้วค่ำนี้ พรุ่งนี้ฝนแรง วาตภัยถล่มสามภาค เตรียมรับมือจังหวัดต่อไปนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ พร้อมทั้งรับมือลมกระโชกแรง บางพื้นที่อาจมีลูกเห็บตกอีกด้วย โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นไปตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบแล้วว่า วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้น หลายพื้นที่หลายจังหวัด มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รายงานมาว่า มีฝนตกแรงมาก รวมไปถึงมีลมพัดรุนแรง กระจายตัวในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมถึง เอฟ ซี ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็รายงานมาว่า มีฝนตกแรงมาก มีลมกระโชกแรงหลังคาปลิวว่อนเลยทีเดียว ส่วนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีก็มีรายงานมาว่ามีฝนตกลมกระโชกแรงอีกด้วย และในอีกหลายจังหวัดก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นแล้ว ตามเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนจะเห็นได้ว่าในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วกระจายตัวในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ นครราชสีมา อุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ตามที่แอดมินได้คาดหมาย และแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้แล้วตั้งแต่ช่วงเช้า แต่อย่างไรก็ดีพื้นที่ส่วนใหญ่รวมถึงบ้านแอดมิน และภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคแทบไม่มีฝนเกิดขึ้นเลย ซ้ำยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่แผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ความร้อนเริ่มสะสมยาวนาน บางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดพุ่งทะลุไปที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสแล้ว โดยในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง และในบริเวณภาคเหนืออีกหลายจังหวัด อุณหภูมิสูงสุดพุ่งไปที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุดขยับสูงขึ้นมาตั้งแต่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเช่นกัน รวมไปถึงบริเวณภาคกลาง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกอุณหภูมิจะอยู่ราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน สำหรับบริเวณภาคใต้ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ระยะนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคที่จะติดตามมากับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ควรหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมการที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ควรพักเข้าร่มเป็นระยะระยะ และหมั่นจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวัน โดยเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือ เนื่องจากบางพื้นที่มีแนวโน้มจะเกิดพายุฤดูร้อน โดยจะเห็นได้จากโมเดลว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนตัวพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงภาคกลางตอนบน โดยมีลมระดับล่างที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้นพัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนกระจายตัวบางแห่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนัก รวมทั้งมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบริเวณตอนบนและทางด้านทิศตะวันตกของภาค ในขณะที่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนน้อย แต่มีฝนกระจายตัวบางแห่ง สำหรับภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณตอนบนและทางด้านทิศตะวันตกของภาค จากการปะทะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ซึ่งอาจทำให้มีพายุฤดูร้อนกระจายตัวเกิดขึ้น ให้เฝ้าระวังลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกที่จะเข้าสร้างความเสียหาย ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม ส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ จากลักษณะดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สา สิบเก้าถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี และลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือพายุฤดูร้อนให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นบางแห่ง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง รวมทั้งให้ดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ